คืนวันนั้นค่อนรุ่งแล้วเสียงไก่ขันมาแต่ไกลแต่นิดยังยืนอยู่ที่เฉลียงติดกับห้องนอนของหล่อนนิดยืนนิ่งอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานเท่าไหร่หล่อนไม่สามารถจะทราบได้เหมือนกันสมองของหล่อนได้รับความมึนซึมยังไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้นนับตั้งแต่วาระแรกที่หล่อนได้ระเบิดถ้อยคำออกไปกับร้อยตำรวจเอกชายาอย่างรุนแรงยังจะมีใครทราบบ้างหรือไม่ว่าหล่อนพูดออกไปนั้นด้วยเจตนาอันเต็มไปด้วยการประชดประชันเมื่อทุกคนเห็นว่าหล่อนจะมีความสุขอย่างแท้จริงในการที่จะมอบตัวของหล่อนให้เป็นสมบัติหม่อมเจ้ากิติคุณก็เมื่อทุกคนเชื่อว่าอนาคตของหล่อนควรเป็นเช่นนั้นในบัดนี้นิดกลับบังเกิดความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ได้รับออกมาอย่างตรงๆรับออกมาอย่างเจ็บปวดเจ็บแค้นแน่ใจว่าหล่อนพร้อมอยู่แล้วหล่อนจำได้แน่ว่าภายหลังที่หล่อนพยายามหาความสุขอย่างสุดเหวี่ยงด้วยการจากคนกลุ่มนั้นไปคุยกับคนกลุ่มนี้อย่างพยายามลืมเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นพักเดียวหม่อมเจ้ากิติคุณก็พยายามจะเข้าใกล้ชิดหล่อนนั่นคงเป็นเพราะว่าชายาและหม่อมกัลยาเอาความสำเร็จไปทูลท่านหล่อนอยากหัวเราะออกมาอย่างเย้ยหยันว่ายังหม่อมเจ้ากิติคุณจะมีอะไรท่านก็มองเห็นแต่ความสุขสมบูรณ์ในอนาคตของท่านแต่องค์เดียวเท่านั้นแม้แต่การหยั่งใจผู้อื่นท่านยังไม่สามารถจะรู้ได้เลย หล่อนได้ปิดประตูทุกด้านที่หม่อมเจ้ากิติคุณจะเข้ามาใกล้หล่อน2 ต่อ 2เพราะว่าไม่มีความเบิกบานสำราญใจในการจะได้ฟังคำพร่ำพรอดความรักของใครต่อใครได้หล่อนมีแต่ความเจ็บแค้นปรารถนาจะหาทางออกจากความระทมขมขื่นเหล่านั้นหล่อนเป็นทุกอย่างได้หากว่าทุกอย่างทั้งหลายสามารถทำให้หล่อนลืมความแค้นอกแค้นใจความแค้นใจที่ว่าชายาไม่บังควรยิ่งที่จะมาเป็นตัวตั้งตัวตีให้ความเห็นตลอดกระทั่งแนะนำให้หล่อนแสวงหาความสุขมันเป็นเรื่องของหล่อนมันเป็นภารกิจของหล่อนโดยแท้ที่จะอย่างรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่หล่อนต้องการอะไรเป็นความสุขของหล่อนหล่อนจะเป็นใครก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องของหล่อนเองชายาไม่มีประกาศสิทธิ์พอจะตัดสินความสุขของหล่อนได้แต่เพราะอะไรหล่อนจึงได้ระเบิดออกไปว่าให้เขาไปเจรจากับพ่อแม่หล่อนท่านทั้งสองมีความเห็นอย่างไรหล่อนก็พร้อมแล้วอย่าว่าแต่เท่านี้เลยไปตายหล่อนก็ยังยอมหล่อนพูดออกมาได้แค่นั้นก็ไม่ได้สังเกตสีหน้าใครจะเป็นอย่างไรใครจะเข้าใจหล่อนไปในทำนองไหนหมุนตัวได้หล่อนก็เผ่นออกจากที่นั่นทันที มาบัดนี้หล่อนเป็นตัวของหล่อนเองไม่มีใครสอดรู้สอดเห็นว่าหล่อนนอนไม่หลับและคงไม่หลับอีกกระทั่งรุ่งสางเช้าวันใหม่หล่อนไม่อาจแก้ปัญหาอันทวีความยุ่งยากขึ้นทุกทีได้มันกลายเป็นว่าความมุทะลุของหล่อนเองได้กลายเป็นดาบประหารตัวหล่อนเสียแล้วปมชีวิตหล่อนหวังว่าจะราบรื่นกลับยุ่งหนักขึ้นอีกใครเป็นผู้ก่อมันขึ้นจนบัดนี้นางแมวป่าก็ไม่สามารถตอบได้ว่าใครหล่อนไม่อาจพบความสว่างได้กระทั่งฟ้าใหม่วันรุ่งขึ้นหล่อนกลับเข้ามาข้างในอาบน้ำผัดเครื่องแต่งกายขณะนั้นผู้คนในบ้านตื่นขึ้นหมดแล้วกำลังเก็บข้าวของที่เกลื่อนกลาดอยู่หล่อนลงมาข้างล่างก็พอดีพบคุณหญิงมารดากำลังยืนพูดคุยซุบซิบอยู่กับเรียมและไพฑูรย์หล่อนหัวเราะเมื่อมารดาทักว่า ลูกแมวของแม่ตื่นเช้าเหมือนกันนี่ หล่อนรู้สึกว่าสีหน้าและแววตาของเรียมและไพฑูรย์ตลอดจนมารดาในวันนี้ไม่เหมือนวันก่อนๆมีแววว่าใช้ความสังเกตในตัวหล่อนทุกคนมีลักษณะเช่นนี้และหล่อนเองก็เต็มไปด้วยความประหม่าทั้งที่ไม่รู้ว่าประหม่าเรื่องอันใดกัน เมื่อหล่อนลงมาข้างล่างมารดาท่านโอบกอดธิดาท่านไว้แล้วถามว่า เมื่อคืนสนุกมากไหมลูกทั้งสนุกทั้งเหนื่อยเจ้าค่ะเรียมและไพฑูรย์ผ่าจากไปเงียบๆมารดากอดเอวชวนลูกสาวของท่านซึ่งมีความสูงต่ำไล่เลี่ยกันออกมาสู่ชานเฉลียงอันกว้างใหญ่ที่ทอดสู่บันไดทั้งสองไม่ได้พูดอะไรกันอีกเลยกระทั่งพ้นบันไดมาทันทีนั้นนิดก็นึกถึงทางที่หล่อนคิดว่าคงอำนวยความสุขให้แก่หล่อนบ้างแม้มันจะเป็นส่วนน้อยก็ยังดีกว่าที่หล่อนจะไม่ได้ช่วยจิตใจของหล่อนเสียเลย นิดกำลังเบื่อแม่คะแม่บอกว่าเราจะไปเที่ยวชายทะเลกันอ๋อนั่นเทียวลูกแมวของแม่แม่เพิ่งพูดกับเรียมและไพฑูรย์อยู่เมื่อสักครู่นี้เองว่าต่อไปนี้พอเก็บข้าวของเสร็จเราจะออกหัวเมืองกันสักพักหนึ่งแม่เองก็มีความเบื่อบ้านนี้อยู่เป็นกำลังแม้ว่าเราทำบุญทำทานกันแล้วก็เถอะนะแต่ไอ้เรื่องยิงกันตายฟันกันตายมันไม่ค่อยจะหมดไปจากความทรงจำของแม่ได้เลย ท่านชำเลืองดูใบหน้าลูกแมวของท่านแล้วก็ว่าอีกอย่างหนึ่งแม่คิดว่าลูกแมวของแม่ก็คงไม่อยากอยู่กรุงเทพเวลานี้เท่าไหร่นักจริงเถอะค่ะแม่คะนิดกำลังเบื่อ ท่านยิ้มยังมีเลศในแล้วถาม เรื่องจักรยานไม่คิดอีกแล้วเลยลูกลูกเบื่อแล้วเลยลูกเราจักรยานไปด้วยได้ไหมคะ หากว่าเราไปหัวหินกันแต่อย่างเดียวแล้วก็เราก็เอาไปด้วยแต่ว่านี่เราต้องไปกันหลายแห่งมันจะเป็นภาระเกินไปเราไม่ได้ไปแต่เพียงหัวหินอย่างเดียวไม่ใช่เหรอจ๊ะนิดไม่ชอบหัวหินนักหรอกค่ะแม่คะหล่อนตั้งต้นนึกถึงวันที่หล่อนได้รับการลุกลานอย่างแรงจากวิเชษฐ์ที่แห่งนั้นเป็นพยานแห่งความอยุติธรรมของชัยยาหล่อนไม่ต้องการไปเห็นสถานที่ที่จะทำให้หล่อนต้องนึกถึงความหลังกับใครคนหนึ่งที่แนบแน่นอยู่ในความทรงจำแม้ปัจจุบันและอดีตกาลอันยาวนานเต็มไปด้วยบาดแผลและความร้าวระบมหล่อนพึมพำเบาๆแม่คะเราจะไปไกลกว่านั้นนิดเบื่อหัวหินฟังใครต่อใครพูดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแต่สถานที่ทำให้เราไปพบคนซ้ำหน้าไปพบชาวกรุงเทพเท่านั้นนิดไม่ชอบมันมันไม่ทำให้จิตใจเราเบิกบานและเปลี่ยนแปลงได้บ้างเลยแม้แต่นิดเดียวลูกของแม่จะไปไหนเป็นได้ทั้งสิ้นแม่เชื่อว่าลูกแมวของแม่อยากจากกรุงเทพไปเร็วๆค่ะยิ่งเร็วยิ่งดีค่ะ ท่านเหลือบมองหล่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยิ้มด้วยความหมายที่หล่อนไม่สามารถเข้าใจได้แล้วท่านก็เร่งฝีเท้าชวนหล่อนขึ้นตึกพอก้าวขึ้นบันไดท่านกล่าวว่าแม่สงสัยลูกไม่ได้นอนตลอดคืนไปพักผ่อนเสียเถอะพักผ่อนเถอะวันนี้แม่จะสั่งคนที่บ้านเราทุกคนให้บอกว่านิดไม่รับแขกไม่ค่อยสบายเหนื่อยจากเมื่อคืนมากไม่ว่าใครทั้งสิ้นโทรศัพท์ก็ไม่รับบอกว่าลูกแมวของแม่นอนหลับเอาอย่างนี้ดีไหมจ๊ะ ท่านพาหล่อนไปส่งยังห้องนอนพระอาทิตย์ก็เริ่มมีแสงอันแรงกล้าความง่วงความอ่อนใจทำให้ความคล่ำเคร่งในดวงจิตอันเศร้าหมองเริ่มจางลงเมื่อประสาทถูกข่มด้วยความอ่อนเพลียเธอจึงหลับไปในตอนสายของวันนั้น ตลอดเวลาที่หล่อนหลับนิดจึงไม่อาจทราบได้ว่าคุณหญิงทรงได้สั่งให้เรียมรับหน้าที่แม่บ้านจัดข้าวจัดของเป็นการด่วนท่านบอกสามีของท่านว่ามันจำเป็นเพื่อเห็นแก่ความรักของเราที่มีต่อลูกแมวน้อยของเราเราต้องออกจากกรุงเทพไปเร็วๆดิฉันคิดว่าสิ่งที่ดิฉันสงสัยมันเป็นไปตามความจริงแต่อย่าเพิ่งถามอะไรเลยความสุขุมของเธอมักทำให้เธอมีเหตุผลเกินกว่าความสังหรณ์ใจของดิฉัน และสามีผู้เกิดมาไม่เคยขัดใจคุณหญิงของท่านก็ได้แต่ว่า เมื่อว่าอย่างนั้นเอายังไงก็เอากันไปไหนไปกันเราไปกัน3คนเท่านั้นหรือ เรียมเป็นแม่บ้านไพฑูรย์เป็นพ่อบ้านเราเอาเด็กผู้หญิงไป2คนเอาตาเหลี่ยมเป็นองครักษ์อ๋อแม่แหวนต้องเอาไปด้วยสิคะ โปรแกรมการเดินทางวางไว้เรียบร้อยก่อนที่นิดจะตื่นคุณหญิงและเจ้าขุนตลอดจนผู้ร่วมเดินทางไปด้วยได้พร้อมอยู่ทุกเวลาที่จะเดินทางนิดคนเดียวเท่านั้นที่ยังไม่รู้ตัว จนเกือบเที่ยงมีโทรศัพท์จากวังหม่อมเจ้ากิติคุณพอคนใช้ขึ้นไปรายงานคุณหญิงก็ลงไปรับด้วยตัวท่านเองผู้โทรศัพท์มาคือหม่อมกัลยาคุณหญิงตอบไปอย่างอ่อนน้อมเมื่อทราบว่าหม่อมกัลยาจะชวนไปกินอาหารกลางวันที่บ้านวันนี้ ลูกน้อยของดิฉันโงหัวไม่ขึ้นเสียแล้วค่ะเพิ่งหลับไปเมื่อสักครู่ตัวร้อนนิดหน่อยเมื่อคืนแกอดนอนมากซ้ำตื่นมาเมื่อตอนเช้ามืดวันนี้ลูกเห็นจะไปไหนไม่ได้แล้วค่ะดิฉันขอโทษแทนแกด้วย หม่อมกัลยาจึงจำต้องวางหูเมื่อไต่ถามอาการไม่สบายของนิดต่อไปจนเป็นที่แน่ใจว่าหล่อนไม่ได้เจ็บป่วยอะไรมากนักแต่เป็นเพราะความเป็นห่วงของท่านผู้เป็นมารดาซึ่งไม่ปรารถนาจะให้ธิดาตรากตรำอีกครั้งหนึ่ง และครั้นเมื่อร้อยตำรวจเอกชัยยาโทรศัพท์มาเขาก็ได้รับคำตอบจากมารดาของนิดเช่นเดียวกัน ในตอนเที่ยงเมื่อนิดตื่นขึ้นคุณหญิงเข้าไปดูอาหารกลางวันแล้วสั่งให้เอาไปให้ธิดาในห้องนอนตัวท่านเองไม่ได้ห่างหล่อนเลยตลอดเวลาที่หล่อนตื่นขึ้นมากินอาหารกลางวันและตั้งตนจัดเสื้อผ้าลงหีบโดยมีเลียมเข้ามาร่วมอยู่ด้วยบ่ายวันนั้นจึงเต็มไปด้วยงานจัดข้าวของเพราะคุณหญิงบอกธิดาท่านว่าพรุ่งนี้เราจะออกจากกรุงเทพทั้งนิดทั้งแม่จะได้ท่องเที่ยวทางปากใต้กันให้จำเริญตาจำเริญใจสักพักหนึ่ง มันเป็นการเดินทางที่เงียบสงัดไม่มีใครรู้นอกจากคนในบ้านก็ยังไม่อาจทราบได้แน่นอนว่าท่านนายพลพร้อมด้วยครอบครัวของท่านจะเดินทางไปสู่ยังที่ใดกันแน่เช้าวันรุ่งขึ้นบ้านนี้จึงเต็มไปด้วยความเงียบเหงาเมื่อรถยนต์คันใหญ่ได้พาท่านนายพลคุณหญิงธิดาคำหอมเสือเหลี่ยมและแหวนพร้อมสาวใช้คนหนึ่งออกจากบริเวณบ้านไปสู่ยังสถานีรถไฟบางกอกน้อย เช้าวันนั้นชายาลงมาห้องอาหารยังโผเพน้องสาวเขามองเห็นกิริยาพี่ชายก็รู้ว่าเมื่อคืนนี้เขาออกจะหนักไปสักหน่อยหล่อนยังไม่ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานนี้ว่าพี่ชายของหล่อนได้ทำอะไรลงไปบ้างและเมื่อวานนี้เขาก็ออกจากบ้านไปตลอดวันกลับมาก็เมาอาบน้ำเสร็จก็ขึ้นนอนทันทีหล่อนรู้แต่ในตอนเย็นว่าเขาไปวังหม่อมเจ้ากิติคุณอันเป็นสถานที่หล่อนต้องการให้เขาไปจนกระทั่งอยู่เสียที่นั่นเลยยิ่งเป็นการดีใหญ่ เช้าวันนี้เขาตื่นมาก็ดื่มกาแฟเสียอึกใหญ่แล้วหัวเราะ <laughs> เมื่อคืนนึกว่าเหล้ามันเผาเส้นเลือดพี่แตกตายไปเสียแล้ว หล่อนก็พูดขึ้นอย่างใจเย็น อีกหน่อยหม่อมกัลยาเธอจะกลัวการดื่มเหล้าของคุณพี่เสียหรอกค่ะชนินยกมือขึ้นปิดปากหัวเราะล่าต่อ <laughs> หายากนะคะที่ผู้หญิงเขาจะแต่งงานกับคนกินเหล้ามากๆแต่หม่อมกัลยาก็เป็นคนฉลาดดูคนเป็นคงเห็นเป็นอีกเรื่อง พี่ชายเลิกคิ้วมองดูน้องสาวอย่างระแวงแล้วก็โพล่งออกมา รู้หรือเปล่าเมื่อวานนี้พี่ไปเป็นทูตของท่านกิติคุณเจรจาเรื่องรักกับนางแมวป่าของเราตายหล่อนร้องแล้วท่านกิติคุณเองไม่สามารถหรอกเหรอคะที่จะเจรจาเรื่องความรักด้วยองค์เองยอมสิโรราบนะสิไปโดนทั้งล่อทั้งชนของยายแมวป่าเขาก็ต้องหมุนมากวนหม่อมอีกครั้งครั้นแล้วหม่อมก็ต้องหันมากวนพี่อีกต่อหนึ่ง เขาเล่าเรื่องให้น้องสาวฟังสีหน้าเขาไม่มีความแช่มชื่นเลยจนนิดเดียวครั้นเล่ามาได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นเขาก็ต้องหยุดเมื่อนึกถึงสีหน้าท่าทางตลอดจนคำพูดของนิดขึ้นมาได้แล้วเขาก็พูดขึ้นเบาๆว่า นิดเหมือนคนกำลังมีโทสะแต่มันเป็นการเหลือวิสัยที่พี่จะเข้าใจได้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแกพูดเหมือนแกประชดแต่ประชดอะไรไม่ทราบแกว่าอย่างไรคะแกว่าหากพี่เห็นดีแกก็พร้อมขอไปพูดกับพ่อแม่แกแต่หน้านิดไม่มีความแจ่มใสแต่อย่างใดเลย เขาพูดยังไม่ทันจบก็ต้องหยุดเพราะได้ยินเสียงเครื่องยนต์พร้อมคนใช้มาบอกว่าหม่อมกัลยากับท่านกิติคุณมาเขาทิ้งโต๊ะอาหารออกไปชนินตามพี่ชายออกไปด้วยพอโผล่ออกไปก็ได้ยินเสียงท่านกิติคุณรับสั่งด้วยเสียงอันดัง มันเป็นเรื่องประหลาดอย่างล้นเหลือเราไม่เข้าใจเลยครับน้าชัยครับเราไม่เข้าใจทำไมนิดไปหัวเมืองไปหัวเมืองเสียเมื่อเช้านี้เองครับชนินได้ยินเสียงพี่ชายพึมพำไปหัวเมืองยังไงกันไม่ทราบกระหม่อมไม่เข้าใจ แล้วชนินก็เชิญทั้งหมดเข้าไปในห้องรับแขกพอนั่งลงเรียบร้อยหม่อมกัลยากระแทกกระเป๋าลงบนตักเธอแล้วชี้ไปยังท่านชาย ทั้งที่น้าชายช่วยจนตัวเป็นเกลียวปรากฏบรรทมไม่หลับเสวยไม่ได้กระทั่งเมื่อเช้าบ่นว่าเป็นห่วงแม่ยอดหญิงเลยบอกว่าไปเยี่ยมเองก็ปอดกลัวอะไรไม่ทราบต้องล้างเอาดิฉันไปด้วยอดรนทนไม่ได้ก็แต่งตัวมาแต่พอไปถึงบ้านนิด เธอแบมือทั้งสองออกมีแต่ความว่างเปล่าเจ้าคุณคุณหญิงตาเหลี่ยมเมียตาเหลี่ยมแม่สาวคำหอมไม่อยู่คนที่นั้นบอกไปเสร็จแล้วไปตากอากาศไปอย่างนี้มันลึกลับเสียจริงๆ เธอหันมาทางหม่อมเจ้ากิติคุณ หลานชายของน้าชัยก็รักษาสติไม่อยู่ไปกันครั้งนี้เป็นเรื่องแปลกมากเที่ยวนะคะน้าชัยเพราะนิดอยากไปเที่ยวหัวเมืองแกมาชวนดิฉันนับครั้งไม่ถ้วนเมื่อวานนี้โทรศัพท์ไปคุณหญิงก็ลงมารับสายเองแล้วบอกดิฉันว่าลูกแมวของท่านไม่สบายนอนหลับดิฉันก็เลยไม่รบกวนผมเองก็โทรไปแล้วก็ทราบเช่นนี้เหมือนกันเอ๊ะแต่นี่อะไรกันผมเองก็น่าต้องได้รู้เรื่องบ้างไม่มากก็น้อยว่าเขาไปเพราะอะไรไปไหนไปเที่ยวที่ไหนกันดูมันช่างเร้นลับใช่ดูมันช่างเร้นลับท่านชายตัดอย่างร้อนรน เร้นลับมากทีเดียวครับพี่จู่ๆก็ไปเอ๊ะผมไม่เข้าใจจริงๆแต่ว่ามันอาจจะเป็นผลร้ายสำหรับผม มันจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนในที่นั้นต่างก็เห็นต้องกันว่าเป็นปัญหาด้วยกันทั้งสิ้นชายาเองก็มีแต่ความมืดแปดด้านไม่เข้าใจแม้ว่าเขาจะเห็นกิริยาท่าทางของนิดเย็นวันนั้นว่าไม่ได้เป็นท่าทางของหญิงสาวรุ่นผู้ตกอยู่ในวัยสวาทและกำลังมีความพิศวาสแต่กลับเป็นท่าทางของคนที่มีความรู้สึกมึนชาไม่ได้มีความยินดียินร้ายแต่อย่างใด การที่หม่อมกัลยามาหาเขาก็เพื่อจะถามเขาว่าเขาทราบบ้างหรือเปล่าว่าครอบครัวท่านนายพลไปที่ไหนเขาก็ได้แต่ตอบว่าเขาเองก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่เขาคิดว่าในไม่ช้าคงจะรู้หม่อมเจ้ากิตติคุณแต่ผู้เดียวที่แสดงความทุกโศกอย่างออกหน้าออกตาจนถึงกับตรัสออกมาว่าท่านมองเห็นความพินาศของความหวังของท่านแล้วทุกคนในที่นั้นต่างก็ได้กล่าววาจาอันอ่อนหวานเพื่อปลอบประโลมให้ท่านคลายความโศกเศร้า ต่อแต่นั้นมาดูว่าทุกอย่างจะจมลงในความคลุมเครือความไม่เข้าใจหม่อมเจ้ากิตติคุณมีแต่ความกระวนกระวายพระทัยใครจะได้ทรงทราบจากนิดว่าจากกรุงเทพไปเพราะอะไรและไปที่ไหนแต่การจากกรุงเทพไปของนิดสาเหตุที่เป็นความเร้นลับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทราบได้หม่อมกัลยาเชื่อว่าเธอจะได้รับข่าวจากนิดในวันใดวันหนึ่งร้อยตำรวจเอกชัยยาก็เชื่อว่าเป็นเช่นนั้นสัปดาห์นั้นจึงผ่านไปด้วยความเร่งร้อนเป็นอย่างยิ่งและมันเป็นสัปดาห์ที่ไม่มีข่าวของนิดไม่มีใครทราบเลย หากว่าเขาไม่ไปที่วังของท่านกิตติคุณหม่อมกัลยาก็มาหาเขาทุกคนรู้สึกว่านิดเงียบหายไปทุกอย่างยิ่งดำมืดมากขึ้นเพราะต่างก็รู้ว่าหม่อมกัลยาเป็นผู้ที่นิดรักและเคารพอย่างล้นเหลือและชายาเองก็มีความสำคัญไม่แตกต่างกันเลยแต่ไฉนคนทั้งสองจึงไม่ได้รับข่าวจากหล่อนเลย ท่านกิตติคุณไม่ได้อยู่ที่วังท่านเป็นเด็กหนุ่มๆคนหนึ่งที่เมื่อทรงหวังอะไรแล้วก็ทุ่มเทจิตใจลงไปยังไม่คิดถึงทางเสียแต่ครั้นเมื่อประสบผลตรงกันข้ามท่านก็ไม่มีทางแก้ไขและไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างใด หม่อมกัลยาเฝ้ามองความเคลื่อนไหวของท่านชายอย่างเอาใจใส่ก็รู้ว่าชีวิตในราตรีที่ท่านออกไปแสวงหานั้นมันเป็นชีวิตที่กำลังพุ่งลงสู่อบายมุขหม่อมเจ้ากิตติคุณเริ่มต้นติดของมึนเมาเริ่มต้นผ่านตัวเองเยี่ยงเด็กหนุ่มทั้งหลายที่คิดว่าเมื่อหัวใจเต็มไปด้วยบาดแผลแล้วก็ต้องพยายามทุกวิถีทางหายามาระงับไม่ว่าจะเป็นยาที่มีพิษร้ายแฝงอยู่รุนแรงเพียงแค่ไหนก็ตามขอแต่เพียงว่าให้ความเจ็บปวดที่สิงสู่อยู่ในชีวิตและวิญญาณสิ้นสุดลงบรรเทาความเบาบางลงได้แม้แต่เพียงน้อยก็ยังดีจากรายงานของคนขับรถหม่อมกัลยาทราบว่าหม่อมเจ้ากิตติคุณชอบใช้ชีวิตราตรีตามคาบาเร่และทรงดื่มเยี่ยงนักดื่มทั้งหลายจนในที่สุดหม่อมกัลยาก็รู้สึกว่าเธอแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่ต้องเหนี่ยวรั้งท่านออกมาเสียจากห้วงเหวแห่งอบายมุขหากว่าไม่มีเธอย่อมไม่มีใครที่จะทำได้